พูดได้เต็มปากไหมว่าเอริกเทนฮากเองน่าจะโดนความกดดันเรื่องของ ความ pressure ในเรื่องของตำแหน่งได้ยังพี่ฟุกพี่ตั้ม
โดนสิ
โดนไหม
สำหรับผมนะผมบอกได้เลยว่า ฟังเส้นสุดท้าย
เพลงอะไรวะ
ตอนตะวันบ่ายคอยลงมา
มือปืนมือปืน
โอ้ยกูขยันร้องเนี่ยแล้วก็เพลงคือไม่ใช่เพลงแบบตามตลาดด้วยกูก็ไม่รู้ไง
ฟังเส้นสุดท้ายนะคุณต๊อบ
ฟังเส้นสุดท้ายโอเค
ฟังเส้นสุดท้า
เส้นสุดท้ายจริงเหรอ
ย
จริงเหรอ
นั่นคือไม่ใช่ฟางเส้นสุดท้ายคือนับถอยหลังวันที่เล่นกับลิเวอร์พูลเดือนธันวา
โอ้โหนี่ไกล
ไกลอะไรอ่ะพฤศจิกาแล้วก็ธันวานะ
อ่ะ 2 เดือน2 เดือนตั้งกี่นัดพี่ฟุกต้องมี
ไม่สองมันเดือนนิดๆเอง
6-7 นัด อ่ะ 5-6 นัดนะ
นั่นแหละถ้าวันนั้นแพ้ก็เสร็จ
อ่ะถ้าแม่งแพ้หลังจากนี้อีก 3 นัดเอาแม่งแพ้หมดอ่ะจะอยู่ถึงไหม
ถ้าแพ้เละ มึงออกก่อนแดงเดือดเลยมึงไปก่อนแดงเดือดมึงไปก่อนแดงเดือด
จริงๆเมื่อกี้ที่ต๊อบถามฟุกกับว่ามันควรจะอยู่ในความกดดันแล้วหรือยังอ่ะ
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าเราถามต่ออีกทีนึงว่าไอ้ที่มาของคำถามนี้มันคืออะไร
อืม
ถูกป่ะ
อืม
ว่าทำไมเทนฮากมันถึงเราถึงต้องถามว่ามันควรจะถึงเวลาหรือยังวะมันไม่ใช่เพราะว่ามันแพ้ซิตี้หรอก3ลูกอ่ะ
อืม อืม
แต่เพียงแต่ว่า ตั้งแต่มันเปิดฤดูกาลที่ผ่านมาไม่ว่าเราจะมีข้ออ้างอะไรเต็มไปหมดให้กับเทนฮากอะตัวเจ็บบ้างไม่พร้อมไม่นั่นไม่นี่มั่งปีนี้เนี่ย
อืม
เทนฮากมันทำอะไรให้เราเห็นแล้วหรือยัง
อ่า
นึกออกไหม
เพราะตอนนี้เราพูดแต่ผลงานปีที่แล้วนะที่แบบโอ้ยเทนฮากแม่งทำนี้เข้าใจ
เหมือนกับว่าแบบ เนี่ยซึ่งต่อให้บอกว่าเอาผลงานปีที่แล้วออกมาถ้าเกิดสมมติเราผลงานปีที่แล้วเป็นตัวตั้งใช่ป่ะเอาเรื่องตัวเลขออกไปก่อน
อืม ครับ
บอกสิ่งนี้มันเป็นรูปธรรมว่าเทนฮากมันเข้ามาแล้วแมนยูมันกลายเป็นทีมที่เล่น1 2 3 4 5นี่คือข้อดีเป็นข้อแข็งแรงของมันเนี่ยคืออะไร
ครับ ครับ
แล้วปีนี้มันมีบ้างไหมหรือว่ามันมีอะไรแปลกใหม่ไหมซึ่งมันก็ไม่มีไง
อืม อืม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 
ถูกป่ะแล้วผลครั้งนี้ผลงานแข่งขันมันก็อาจจะ
อืม
ไม่ได้แล้วหลังจากนั้นอะไรแบบนี้คาเซมิโร่ก็
ครับ ครับ
ความเก่งกาจในแบบสิ่งที่เราเคยเห็นจากปีก่อนมันก็ไม่เหลือเท่าไหร่แล้ว
drop ลงไป